อ่ะเอาใหม่
สวัสดีครับวันนี้เรามากิน สตรอเบอรี่เหมือนเดิม
เราทำอะไรไปแล้ว เรากินไปตั้งเยอะใช่ไหม แต่ลืมกด เอาไหนเอามาโชว์สิ
เนี่ย
โอ้โห
อันเล็กมันเหนียวนะ
กินจนจะหมด
อันเล็กมันเหนียวแต่ว่าอันใหญ่มันกรอบ แม่ปุ้ยถ้าอยากหาซื้อล่ะ
ซื้ออยู่บ้านส้ม
ถ้าอยากหาซื้อนะครับซื้อที่บ้านส้มเลยนะครับ
เรากินไปเยอะแค่ไหนแล้ว
เยอะมาก
กินจนจะหมดแล้วนะคะ แต่เราลืมทำอะไร
เลือกกด
ลืมกดถ่าย
ใช่
อ่ะกินโชว์หน่อย โอ้ยมันใกล้เกินไม่เห็น
นี่ มันกรอบมากเลยนะอันใหญ่เนี่ย ดูนะ
โอ้โหฟันจะหักไหม
มาปุ้ยอยู่ดีอยู่นะเพราะว่า ตอนที่เรายังไม่ได้กดนะ เราก็ยังไม่ได้ใส่ไม้
ใส
ตอนที่เรายังไม่ได้กดนะตอนแรกนะเรายังไม่ได้ใส่ไม้
ค่ะ
ก็ยังดี
ไหนมาโชว์สิ
ฮะ
โชว์สิอันเล็กอันใหญ่ สองอันเลยพร้อมกัน โอ้โห กินจนจะหมดแล้วนะคะทุกคน ลืมกดถ่าย
อันที่สองก็คืออันเล็ก แล้วปุ้ยออกไปซิว่าเอามังคุดมา
แล้วซื้อมากี่บาท อันเล็กเท่าไหร่
20อันนี้27อันนี้49
ไหนเอามาโชว์สิไม่เห็น อันใหญ่ 49 ก็คือลูกใหญ่ ลูกใหญ่อันเนี้ย 49 บาท ส่วนลูกเล็กอันนี้ 27 บาท
แม่ปุ้ยลองเอามังคุดมาโชว์ซิว่าอะไรกี่บาท
มังคุด 63 บาท
โอ้เยอะกว่านี้อีก
ใช่ ไม่รู้แม่เอาไว้ไหน
อยู่ข้างนอก
เออไม่เป็นไรเถอะ
ไอ้เกือบหล่น
อากินโชว์เร็วๆอายุชอบกินสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่สตรอเบอรี่ ดูเห็นไหมมีเม็ดด้วย
ค่ะ
ตามรอย ถ้าเป็นอันนุ่มนะมันน่าจะเปรี้ยวกว่านี้
ไหนลองเงยหน้าขึ้นมาสิ
ถ้าเป็นอันนุ่มมันน่าจะเปรี้ยวกว่านี้แต่ว่าอันนี้อันกรอบ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและกดกระดิ่ง แจ้งเตือน ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย